ใช่แม่เลิศ
สวยมากคุณลูก
ไม่หลัดขูด
ไหน
หลัดขูดแล้ว
จริงเหรอ
อีดอกยังไม่ทำอะไร
สีม่วงก็ได้นะ
ยังไม่ทำ
ถูกมากนะคะแม่ให้สองร้อยค่ะ
วิเลิศมากร้านแม่นะคะ
โอเคไหมเนาะเนี่ยใบนี้สามร้อยรับผิดชอบไปเลยเนี่ยต่อแม่แล้วนั่นแม่ก็เลย
โอเค โอ้ ยเอาสองใบเลยเหรอ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะหรือว่าพารากอนฮอลล์ของเรานั่นเองนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆเลยที่มาเดินตลาดปัฐวิกรณ์นะคือของเยอะมากแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากปะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้อะไรแล้วก็จะได้ช้อปปิ้งอะไรบ้างนะจ๊ะตามมาเลยค่ะชีนะคะ เรามาเจอกระเป๋าน้องไดโอนี่คุงนะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น
อืม
Limited Edition นะคะแล้วก็ให้ดูว่าคริสตัลมีครบทุกอย่างเลยแล้วก็ให้ดูน้องตัวน้องไดโอนี่สูทตรงนี้ก็มีครบเลยนะคะ
เออ
ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า rare to หรือว่ารอปูมแต่ว่าที่แน่ๆนะคะตรงนี้มีป้ายคำว่ากุชชี่อยู่ด้วย
เออลิงจุงค่ะ
ลิงจุงใช่ไหมแม่
ลิงจุงจ้า
แม่แล้วเนี่ยในราคาเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่จ้า
สองร้อยบาทเท่านั้นเองแม่
ช็อปเลยเร็วๆ
คือคุ้มมากแล้วก็ปังมาก
ตำเลยไหมแม่ ตำเลยตำเลย
ตามเลยเหรอลูกจะดีเหรอคะลูก
ตำแรงๆตำให้แหลก
แต่มันเป็นผ้าเวลเวทอะสิ
เอาเหอะ
ก็อาจจะรอปูมแรง
นี่นะคะ ข้างในคือดีมากแล้วสภาพยังใหม่อยู่เลยอ่ะ กลัวว่าวนกลับมาแล้วจะไม่มีแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ถ้าหนูได้จากร้านนี้แน่
ไหนช็อปวาเลนติโน่อ่ะ
ได้จากร้านนี้
เดี๋ยวเราไปช็อปวาเลนติโน่กันต่อนะคะ
แต่ไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่าต้องดูดวงนะคะ
จะมีดวงในด้านของการซื้อของหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
ดูจากร้านนี้
ค่ะ
ไหน
เป็นหลุยค่ะ
เดี๋ยวเอาไปทำเอาไปทำความสะอาดอุ๊ย
หัน หันด้านดีๆจะทำสปาออก
แต่หนังสวยนะแม่
ใช่หนังเงามาก
เดี๋ยวให้ดูหนังก่อน
แรงขึ้นได้เหรอแรงๆเหรอ
แม่จ่ายตังค์แล้วเหรอ
เรียบร้อยค่ะ
ของใครคะ
ในราคาสามแสน
แม่อย่าฉีดเยอะพอแล้ว
สามพันบาทสามหมื่นบาทค่ะ
แม่หลุดแล้วเนี่ย
อะไรหลุดอีกอะ
เนี่ยพอเช็ดแล้วหลุดเลย
ใช่หลุดแอลกอฮอล์หลุดค่ะ
เออสะอาดตกใจหลุดคือแบบ
สวยเหมือนกัน
อุ้ยแม่สีคือได้
อ่ะดูข้างในด้วยอ่ะข้างในของจร่ิง
หนูว่าของจิ้มนะแม
นี่ซิปแบบดีมากซิปรูดเลิศมากลื่น
ซิปซิปรูดไปไหม
อ่ะเปิดสิ
ปึ๊บนี่
ก็เลยไปสปานิดนึง
สปานิดนึง
เดี๋ยวไปสปานิดนึงเนาะ
ได้ปาปา
นี่นะคะจากช็อปนี้เลยนะคะ
ใช่
ช็อปนี้ก็คือซื้อวาเลนติโนด้วยใช่ไหมวันคราวที่แล้ว
ใช่ช็อปแบบช็อปแบรนด์เนมศูนย์รวมแบรนด์เนม
จริงๆอ่ะมีหลายแบรนด์เลยนะในนี้แต่เราต้องค่อยๆเลือกนะคะมีแบรนด์หลายแบรนด์ให้เราเลือกมากเลยนะคะ แม่หลุยอีกใบหนึ่งไม่เอาหรอเนี่ย
พอแล้วอันนี้ไม่เอาดูหรอดู
เหมาะกับแม่นะ อุ้ย มีสุพรีมด้วยอ่ะอุ้ยคุณลูกชุดสวย
หรอ
นี่เอาไปทำคอนเทนต์ได้เลยเนี่ย
เออใส่ไปทะเลได้นะ
ใช่ ของเก่านะอุ้ย
อันนี้สวย
แม่น้องม้าสวยมาก
มา เขาบอกมีมาตั้งมีบ้านแล้วผมช่วยจะดีนะจ๊ะ
ใช่ น้องม้าสวยมากนะคะแล้วก็ ตอนนี้เรากำลังหานาฬิกาที่เป็นนาฬิกาที่แบบมันจะมีเสียงแบบ
อยากได้อันเนี้ยโคมไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไม่อยากได้โคมตัวนี้
จุกกูจุกกรูด้วยอะ
ตัวไฟ
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยตัวโคม
เออ
ตัวคนอย่างเดียว
ตัวอย่างเดียว
มีของแต่งบ้านเยอะมากนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูนาฬิกากันดูซิว่าจะได้ไหม นี่อันนี้ก็สวยอะแม่แล้วมันจะมาอีกเมื่อไหร่นาฬิกาจุกกรูอะค่ะ
จุกูถ้ามาก็จะแขวนอยู่โซนนี้อะค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะมาดูนะคะแม่ ทุกคนโซนนี้นะคะจะเป็นของแต่งบ้านหมดเลยนะก็ราคาก็จะมีถูกแพงแบบต่างกันไปนะคะเมื่อกี้เราไปถามเชิงเทียนนะราคาหมื่นกับสองหมื่นโอ้โหแบบคือแบบซื้อไม่ลงเลยนะก็ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนอาจจะกล้าซื้อนะแต่ตอนนี้ก็คือบอกเลยว่า ไม่กล้าซื้อแน่นอนนะคะแต่ว่าของเยอะจริงๆนะก็เราสั่งนาฬิกาที่เป็นเสียงจุกกูไว้นะก็เดี๋ยวรอว่าถ้าเกิดมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ช็อป Mulberry เป็น multi-brand จะมีหลายแบรนด์มากเลยแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชาแนลนะป้าชาเดี๋ยวเราขอเปิดดูข้างในนิดนึง
ชาแนลหรือชาเย็นคะ
ป้าชาจะเป็นรุ่นนี้นะคะป้าชานี้มีการ์ดโทโดมาให้ด้วยนะคะแบบนี้เลย
เลิศอ่ะ
ให้ดูการ์ดโทโด
มีการ์ดด้วยนะคะ การันตีนะคะ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่า เดี๋ยวดูป้าชาก่อนว่าปีอะไร เช็คการ์ดโทโดก่อนนะคะว่าตรงกันหรือยังหรือเปล่าโอ้ยตรงอยู่นะ
เช็คโค้ด เฮ้ยโค้ดเลิศมาก
โคตรลดมากนะคะนี
ตอกโค้ดมาให้อย่างดีเลยนะคะตอกเองเลยนะคะ
่ ให้ดูป้าชาเลย
ตอกน้ำตึกตึก
이거 진짜 가짜?
ดูหน้าแม่เขาก่อนค่ะ อันเลิศไม่กิ๊ก โค้ดตรงเป๊ะตรงปกเป๊ะ
언니 이거
งานดีชะ
이거 좋아? 안 좋아?
บอกรัก
ได้แล้วใบนี้ เดี๋ยวก่อน
เออ
สวยมากนะคะ
วิเลิศมากร้านแม่นะคะ
โอเคไหมเนาะ
เอาสองใบเลยเหรอ
แม่เอาแค่ใบเดียว
เอาใบหนึ่ง จ่ายตังค์เลยค่ะ โอ้ยรีบจ่ายสุดฤทธิ์ โอเคได้แล้ว
ได้แล้วค่ะมาบอรี่ ร้านแม่จอยนะคะไปเลย
ป่ะ อ่ะสะพายยังไงวะ
ไปกินข้าวก่อนไหม
ทุกคน ได้กระเป๋ามาแล้วนะคะของมาบอรี่ให้ดู สภาพกระเป๋ายังดีอยู่เลยนี่ แล้วก็เมื่อกี้นะเราเช็คดูนะมันก็ ตรง จุดที่แบบว่ามันเป็นแบบว่าอย่างตรงหมุดเนี่ยมันก็จะมีโลโก้เป็นใบไม้โลโก้ของมาบอรี่อยู่นะคะแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่นานแล้ว ค่ะตอนนี้นะคะยูทูบเบอร์แห่งบ้านกกอกนะคะก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปช้อปปิ้งต่อนะคะซึ่งเราจะกลับไปเอากระเป๋าร้านนั้นเพราะว่ากระเป๋ามาบอรี่ใบนั้นน่ะเราคิดว่าเราได้ใช้แน่นอนเราก็เลยจะกลับไปเอาอีกใบหนึ่งจะเอาไว้ใส่แบบว่าพวกเครื่องสำอางเวลาไปแต่งหน้าลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นไปกันเลยค่ะลูก
ไปเลยค่ะคุณแม่เลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โกดังของแม่เจี๊ยบนะคะซึ่งก็จะเป็นของเล่นต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นของเล่นที่ import มาจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เป็นของที่ยังไม่ได้แกะให้เล่นนะคะแล้วก็บางอย่างก็เป็นของที่ เล่นแล้วนะคะ ก็เหมือนประมาณว่าตาดีได้ตาลายเสียนะคือจะบอกว่าของบางอย่างสภาพยังใหม่อยู่เลยเนี่ยให้ดู อุ้ยอันนี้น่ารักมาก น่าซื้อไปทำพูริงของน้องบายนะคะตัวนี้ อืม คือตอนนี้นะคะกำลังแบบว่าตัดสินใจว่าจะเอาระหว่างลาคอสดีหรือว่าจะเอากุชชี่ดีนะคะคือกุชชี่ก็สวยมากนี่ สภาพคือแบบเป็นวินเทจมากๆเลยสวย สภาพยังดีอยู่แล้วก็แล้วก็กอมนะคะ รองเท้ากอมเนี่ย ร้อยเดียวคือจะบอกว่าคุ้มมากทุกคนนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบเสื้อผ้าแบบมือสองนะราคาก็หกสิบบาทสองตัวร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง คือบาง บางตัวก็คือเป็นไฮแบรนด์นะคะแต่เราต้องค่อยๆดูเนาะเพราะของมันจะเยอะมากเลย คือยาวไปถึงนู้นเลยอะ่ะ บางคนอ่ะเขาบอกว่าได้กางกางเกงหลุยส์วิกตองที่นี่ด้วยนะคะแต่เราต้องค่อยๆดู เก้านี่ใช่ไหมถูกไหมหนึ่งสี่สามสอง
นางนางตำแล้วค่ะเอาก็เหมาหมดเลยจ้าสามใบ kimjilee ตำไปแล้วจ้าสามใบ
แม่ขอบคุณมากคุณแม่อ๋อแม่ เออแม่ก็คือแม่จริงๆ
เออ react react เออ
อ่ะ ไปแล้วใช่ไหมคะแม่
ไหนได้ไปไหนบ้างแม่
ขอบคุณมากค่ะนี่ค่ะได้มาบอรี่เลยค่ะวันนี้เราเป็นสาวมาบอรี่นะคะนี่อันนี้ให้ดูเลย
สามใบโกเลยสามใบ
อ่ะ สีดำนะคะอันนี้สี choco นะคะ
เหมาหมด
แล้วนี้ก็สี brown นะคะเท่านั้นค่ะยืนหนึ่งเท่านั้นนะคะแวะมาอุดหนุนได้นะคะ
ค่ะ ร้านแม่อะไรแม่จอย
คุณแม่จอยใช่ไหมคะ
เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
แล้วก็ที่จริงๆอ่ะแม่ต้องเอารุ่นขนมจีบไปนำพี่เชอรี่ โอเคค่ะค่ะ หมดตัวละ
พอแล้วขอบคุณมากค่ะ
ตอนแรกนะคะ ตั้งใจว่าจะไม่ซื้ออะไรเลย เพราะว่าคิดว่าจะแบบว่ายับยั้งชั่งใจแล้วก็แบบบังคับใจไม่ให้ซื้อนะ แต่ปรากฏว่า โดนไปเลยค่ะกระเป๋าสามใบนะคะ ไปจะไปทำ unboxing ให้ดูนะ ว่าได้อะไรบ้าง
ธิดาพรจากภูเวียงเหรอแม่
โอ้ยอันนี้สวย อันนี้เป็นชุดราตรีหมดเลยนะคะ สวยมากชุดราตรีออกงาน ตัวละห้าสิบบาทเอง
แม่
จริงเหรอ คุณรู้มันได้อยู่นะเนี่ย
ต้องเลือกไงมัม
ไม่แบบ ถ้าเกิดแบบว่ายังมีงานแต่งงานงานอีเวนต์อยู่นี่คือซื้อไปแล้วนะเนี่ยคุณลูก
ชุดนี้สวยนะ แม่ชุดนี้สวยนะ
เออ
เออชุดนี้ได้อยู่ตัวละห้าสิบชุดนี้ซื้อไปสิ
ชุดนี้ได้นะ ชุดนี้สวยเลย
งานกินข้าวค่ะแบบว่าลูกแบบ
เออ กินข้าวไหนอ่ะ
ลูกท่านทูตค่ะเท่านั้นค่ะคุณลูก
อะไรอ่ะมัม
ลูกสาวจะกลับแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
ไปเจอกันค่ะมาม
ซื้ออะไรไปบ้างเนี่ย
ก็เยอะนะแม่
ไหนดูซิ
เออ
อุ้ยชุดว่ายน้ำซื้อไปทำไม
เออ
อ่า อ่าโอเคค่ะ คุณลูกเดี๋ยวเจอกันนะคะ สนุกมากวันนี้มากับคุณลูก เดี๋ยวเจอกันเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ จริง ๆ เราอยากได้แม่มณีหนีเที่ยวมาก แต่ว่าเขาไม่ยอมลดราคาให้อะพยายามต่อแล้วเขาก็ไม่ให้นะก็เดี๋ยว กลับบ้านกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านเลยดีกว่านะคะนี่ อ่าตอนนี้นะคะ เราก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วอ๋อจะบอกว่าเหนื่อยมากขอเปิดแอร์เย็นๆก่อนนะไหนคะน้องลิลลี่คุณแม่ขอดูหน่อย นี่นะคะ ตอนแรกตั้งใจจะมาตามล่ารองเท้าวาเลนติโนปรากฏว่าไม่มีของแล้วหมดเกลี้ยงเลยนะ คือจะบอกว่าลิลลี่โชคดีมากที่แบบว่าได้ครอบครองนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่ารองเท้าคู่เนี้ย
อาจจะเป็น
หน่วยกู้ภัยที่หยิบมาได้จากคนตุย
อะไรประมาณนั้น
โชคดีมากๆเลย ซึ่งเรามาหาเนี่ยไม่มีเลยนะคะแล้วสิ
สรุปแลทูไหมแม่แลทูไหม
แลทูค่ะคุณลูก เพราะว่าแม่เป็นแฟนวาเลนติโน
เออ
คือใช่เลย เพราะว่าดูจากคุณภาพพื้นแล้วก็หนังคือ่แท้แน่นอนนะจ๊ะ
ใช
อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราก็ได้เป็นพวกกระโปรงกระเป๋ามา เดี๋ยวเราจะไปทำการ unboxing ให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะจ๊ะ
ค่ะ